Jeffy Family Channel.
ครับเพื่อนเพื่อน
ยินดีต้อนรับสู่ช่อง
เจฟฟี่ Family Channel ครับ
Jeffy Family Channel ครับ นี่วันนี้ป๊าป๊ากับเจฟฟี่ จะมารีวิวของเล่นทรายวิทยาศาสตร์ครับ ซึ่งป๊าป๊ากับเจฟฟี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลย อันนี้ต้องขอบคุณแม่ของเพื่อนเจฟฟี่นะครับ แม่พึ่ง แม่คุณแม่ของน้องโตเติ้ล สั่งมาให้ป๊าป๊าหนึ่งชุด มาดูกันว่ามีอะไรกันบ้าง
หนูชอบจะได้นะ
นี่แกะมาแล้ว
เอานี้
นี่อย่างแรกเลยเจฟฟี่หยิบให้เพื่อนๆดูก่อนครับลูก
นี่ครับคือ
ที่สูบลม
ที่สูดลม
อ่า อย่างที่สองครับ ในนี่ครับ เป็น อ่าคล้ายๆบ่อพลาสติกอะครับ เราสูบลมเข้าไปคือแล้วห่วงยางมันก็จะ อ่า กางออก เหมือนเป็นสระน้ำอะครับตัวนี้ และนี่ก็จะเป็นบล็อกสำหรับเอาไว้เอาทรายเข้าอ่า ใส่ทรายเข้าไปแล้วเราก็วางปั๊มลงเป็นรูปต่างๆครับ ซึ่งทางร้านแถมบล็อกมาให้เราเยอะเลยนี่ แล้วก็จะมี นี่เท่เลย
คืออะไร
เป็นสติกเกอร์แปะธงนี่มีที่แปะธงให้ด้วย
อยากเอาที่แปะถูก
เออเดี๋ยวเราค่อยมาแปะธงกันลูกอันนี้วางก่อน
จะเอาหันมาแปะถูก
หล่นเลย แล้วก็นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ข้างล่างก่อนนะ นี่มีอุปกรณ์มีมีดด้วย
มีดเอาไว้ทำอะไรคะ
มีพลั่วตักครับ อันนี้เป็นบล็อก อุ้ยเขาแถมบล็อกให้เราเยอะมากเลยนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือตัวทรายวิทยาศาสตร์ครับนี่
ป้า
นุ่มนุ่มมากเลยครับ
หนูขอเอาวัวสัตว์ตัวนี้มาติด กระบอกตรงนี้หน่อยได้ไหม
ติดหัวเนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่ที่ติดหัวนี่ไว้ติดถงลูกอ่ะเดี๋ยวเราค่อยๆทำทีละอย่างกัน
เอาแกะ ภูเขาอันนี้ก่อนเลย
อย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวป๊าป๊าจะสูบลม สูบลมเข้าไปในบ่อบ่อยางนี้ก่อนนะครับ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าถูกลมนี้จะกลายเป็นภูเขา
ดู อืมไม่รู้ว่ามันจะมีภูเขาให้เราไหม
เป็นภูเขาไฟ
เดี๋ยวลองดูครับ
ตกลงจะไหล
นี่ จะเป็น เป็นบ่อลมให้เราแหละแล้วก็เททรายไปเล่นในนั้นได้เลยเป็นเหมือนอ่าง อ่างเรียบไว้เล่นน้ำเล็กๆของเด็กๆนะครับ นี่ ป๊าจะสูบลมเข้าไปแล้วนะครับ
ถูเลยถูเลย
สูบเลย
ไม่เหรอตัวอะไรเจอตัวสั่ง
ตัวเติ้ลเขาตัวใหญ่ใช่ไหม
อยากตัวอะไร
อยากตัวใหญ่เหมือนตัวเติ้ลใช่ไหม อ่าเดี๋ยวเราสูบลมกันก่อนครับนี่ จะพี่มาเดี๋ยวป้าสูบให้สูบแล้วเดี๋ยวช้าลูกอ่าสูบยากอยู่
ได้แล้วเหรอเหมือนบ่อน้ำเลยเนาะ
ใช่เหมือนสระว่ายน้ำเลยนะ สระว่ายน้ำใหญ่ๆที่เราลงไปเล่นได้
เอาหัวเข้าได้เลยเหรอ
หัวเขาได้แต่ตัวลงไม่ได้นะหนูตัวใหญ่แล้วนะลูก อ่ะเจฟฟี่ดึงดึงที่ปั๊มลมออกเดี๋ยวป๊าจะปิดจุก
บ่อเล็กเหรอ
โอเคนี่ไงปึ๊บอ่า นี่เก็บเรียบร้อยแล้วครับนี่ครับเพื่อนๆ เห็นไหม
เห็น
เหมือนสระว่ายน้ำเล็กๆของเด็กเลยแต่อันนี้ก็คือเป็นที่ไว้สำหรับทรายวิทยาศาสตร์ครับ
ให้หนูแกะเอง
อ่าเดี๋ยวให้เจฟฟี่แกะครับ นี่ทรายวิทยาศาสตร์เปิดตรงนี้ ตึงอ่ะเทเลย เทตุ้ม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 นี่เห็นไหมเพื่อนๆเท่มากเลย นุ่มไหม
นุ่ม
นุ่มนี่
ติดมือด้วย
นี่ครับ มันจะเป็น นุ่มๆเหนียวๆครับเพื่อนๆนี่ดูนี่ นี่ อ่ะเรามาเกลี่ยให้เต็มก่อนเกลี่ยให้เต็มพื้นที่ก่อน เกลี่ยมาให้เต็มพื้นที่
เอาแต่สามเล่นด้วยนะ
ได้เลยเอาปัดลงไปในนี้เดี๋ยวปัดอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวเรามาแกะบล็อกทีละตัวนะครับดูซิว่า ทรายแบบนี้บล็อกจะคงคุณภาพ อ่าคงรูปทรงของบล็อกไว้ให้ไหม เดี๋ยวเรามาลองหลายๆแบบกันนะ นี่ครับอ่าเดี๋ยวป๊าลองรูปนี่รูปปูนี่
หยุดแซงรูปพวกบิน เอาเครื่องบิน
อัดแน่นๆเลยโป๊ะลงไปนี่ เฮ้ย เป็นรูปปูจริงๆด้วยเพื่อนๆนี่เดี๋ยวป๊าป๊าทำให้ดูอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้รูปหอยนะครับอ่ะเดี๋ยวดูนะ แบบนี้จะดีกว่าทรายมากเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนะเพื่อนๆดูที่มือป๊าป๊านะครับนี่ เดี๋ยวแปะเข้าไปปุ๊บแล้วก็เอาออก นี่เป็นรูปหอยเลยเห็นไหม เท่เลยแล้วดูตัวทราย อ่า นี่เราก็ปัดปัดออกได้ อ่ะลองมาดูแกะอย่างอื่นสิแกะเป็นรูปอะไรได้อีกบ้าง
หนูตาปูหนูตาดาว หนูตาหอย
นี่ มีปราสาทด้วย
ใช่
อุ้ยมีหลายแบบเลยครับเพื่อนๆหลากหลายแบบเลย เลือกได้เลยว่าจะแบบไหนนี่มีที่ตักให้ด้วย
หนูตาปู
อืมเดี๋ยวลองปู เป็นยังไงบ้างครับเจฟฟี่ชอบไหมครับ
ชอบ
นี่ดูครับเพื่อนๆเห็นไหม ของเล่นเป็นบล็อกทรายอ่ะเจฟฟี่ไหนลองใส่ตัวหนอนสิ มีมีรูปอะไรมั่งเอารูปเครื่องบินดีกว่าเออรูปเครื่องบินนี่
แต่
ลองรูปเครื่องบินสิ นี่แล้วปั๊ม แล้วลงตรงนี้เลยนี่ที่เรียบๆปั๊บปูพื้นเอาเครื่องบินลงจอดตรงนี้เลยครับ นี่ปั๊บปูให้เรียบแล้ว ใส่ให้เต็ม นี่ ไม่เป็นรูปเครื่องบินใส่ให้เต็มเลยใส่ให้เต็มเลยลูกอ่าใส่ให้เต็ม ใส่ให้เต็มแล้วกดเข้าไปให้แน่น เออหนูกดไปให้แน่นแบบนั้นแหละ ลงลานจอดได้เลยเป็นรูปไหม ดึงขึ้น ดึงตัวบล็อกขึ้นเร็วเป็นรูปเครื่องบินไหม
เอานี้ใส่ก่อน
ไหนลองดูมา นี่ครับเป็นรูปเครื่องบินเลยเพื่อนๆสวยมากเลย นี่เดี๋ยวป๊าป๊าลองตัวนี้ดีกว่านี่ เป็นพีระมิดเจฟฟี่ใส่ใส่ให้ป๊าป๊าหน่อย เดี๋ยวป๊าป๊าถางที่ให้เรียบๆก่อน เจฟฟี่ใส่ป๊าป๊าก่อน มาใส่มา ใส่ให้แน่นใส่มาอีกใส่มาอีกเร็ว อีกหน่อยอีกหน่อย อ่าโอเคนี่แน่นตึบเลย ป๊าถางที่ไปแล้วพีระมิดของป๊าป๊าลงแล้วตุ้ม มาดูกันเพื่อนๆจะออกมาเป็นรูปอะไร มันจะคงรูปทรงตามบล็อกหรือไม่ครับ นี่เห็นไหม เท่มากเลยครับตามบล็อกเป๊ะเลย เจฟฟี่รูปอะไรลูกรูปรูปอะไรเนี่ย กดลงสิอ่ะล่วงเลย
นี่
ชอบไหมแบบนี้ชอบไหมดีกว่าเล่นทรายนะ อ่ะเรามาเรียงปราสาทกันดีกว่า เรียงเลยเรียงต่อกันเลย นี่มีปูนี่เรียบร้อย อ่า ต่อไปรูปอะไรครับ
เมื่อกี้รูปดาว
นี่รูปดาวสิ รูปดาว สิรูปปูอีกแล้วเอาปูอีกตัวเหรอ ที่ดูสิเอ้ยนี่กระเท่เลย มาลองรูปดาวกันบ้าง
เอ้า
ร่วงเลย รูปดาวร่วง หนูต้องใส่ให้เต็มบล็อกสิลูกมันจะได้เป็นรูป ต้องใส่ให้เต็มบล็อกให้แน่นเลย กดให้แน่นเอ้ย นี่เอามาลงตรงนี้เลยเนี่ยตรงลงตรงที่นี่ดูสิจะเป็นรูปอะไร เคาะๆหน่อย ก๊อกก๊อกสิ ดึงขึ้น นี่เท่เลยรูปดาวแจ๋ว
Wow.
ป๊าป๊าเอามั่งดีกว่าป๊าป๊านี่เอานี่ดีกว่านี่ ทัชมาฮาล เจฟฟี่ถ่ายป๊าหน่อยลูก เออถ่ายป๊าหน่อยเลย
ใส่นิดหน่อย
ใส่ให้เต็มเลย ไม่ต้องใส่นิดหน่อยใส่ให้แน่นๆเลย บึ้มบึ้มใส่ให้บึ้มบึ้ม
เอายัง
ใส่อีก
เอา เอายัง
อ้างนี่เดี๋ยวป๊าตักเองดีกว่าเจฟฟี่ เป็นเจฟฟี่ช้า
ก็ต้องช้าอยู่แล้วแหละต้องเป็นเด็ก
หนูเป็นเด็กใช่ไหม
จะปั๊มเอง
ปั๊มเลยรูปอะไรรูปปูปูอีกแล้ว นี่ นี่ของป๊านี่รูปทัชมาฮาลนี่ปราสาทใหญ่ชุบ มาลุ้นดูที่ว่าจะเป็นตาม
ดึงขึ้นดึงขึ้น
ดึงเลยนะ ต้องดีดก่อนทีนึง ได้ นี่สวยมากเลย
พยายาม
แตกแล้ว ของหนูรูปอะไรครับรูปปลาดาวอีกแล้วเหรอ นี่ครับเพื่อนๆเห็นไหมทรายวิทยาศาสตร์ ซึ่งป๊าป๊าคิดว่า อ่าตัวทรายแบบนี้ มันดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าหนึ่ง อ่า มันเม็ดละเอียดอะแล้วมัน คือรูปทรงได้รวดเร็ว แล้วเวลาใส่บล็อกเนี่ยมันนุ่มมือด้วยครับนี่เห็นไหมฮะ เนื้อมันจะเป็นนุ่มๆ ล้วนๆเลยครับเพื่อนๆ ป๊าป๊าชอบตรงนี้แหละที่มันมีเป็น สระ สระจำลองอันเล็กให้เราไว้สำหรับเททรายและเล่นได้ด้วยครับ พี่เอาเป็นรูปอะไรบ้างดูซิโอ้โหดูสนุกใหญ่เลยเจฟฟี่ แบบนี้ชอบไหม เวลานั่นเราก็เอาไปเล่นที่ทะเลกันด้วยไหม โอเคไหมครับ เนี่ยรูปแบบของบล็อกก็จะให้มาหลากหลายเลยครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือน คล้ายๆอ่าของทางต่างประเทศอะที่เป็นมีเสาเยอะๆครับป๊าก็เรียกไม่ถูก อันนี้ก็เหมือนกำแพงเมืองจีนเหรอนี่กำแพงเมืองจีน ถ้าเราต่อบล็อกเป็นหลายๆแบบมันสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ นี่คือป๊าป๊าทำให้ดูสักสองแบบจะต่อติดๆกันเลย ต้องหนูต้องวางไวๆครับตรงนี้ เดี๋ยวทำสองบล็อกเท่ๆให้เลย ต่อกัน นี่ครับบล็อกแรกอืม กำแพงเมืองจีนนี่ อันนี้บล็อกที่สองต่อกัน ตุ้ม นี่แล้วก็ทัชมาฮัลนี่ เรียงกันเลย เป็นยังไงหนึ่งสองสามเท่เลยครับ ฝนตกฝนตก ฝนตกใส่กำแพง ฝนตกใส่กำแพง
เอากันเอา
เอากำแพงไปใส่หอย จับแล้วนุ่มมือมากเลยครับ ไม่คิดเลยว่า ทรายวิทยาศาสตร์จะเป็นแบบนี้ ป๊าป๊าเห็นใน ติ๊กต็อก ที่เด็กๆเล่นกันเยอะมากเลยไม่เคยซื้อให้เจฟฟี่เลยครับเนี่ยครั้งแรกเลยครับ นี่นิ่มและร่วนมากเล่นสบายมือครับ แต่ก็ ข้อควรระวังก็คือ สำหรับน้องๆหนูๆที่เล่นเนี่ยก็ต้องระวังกระเด็นเข้าตาครับเพราะว่า อ่ามันก็มีความละเอียดค่อนข้างสูง ซึ่งอาจจะทำให้กระเด็นเข้าตาแล้วล้างออกน่าจะยากกว่าทรายทั่วไปนะครับ อุปกรณ์ก็จะมีให้เราเล่นอีกหลากหลายมากเลยครับเพื่อนนี่
อันนี้แกะเลย
ทั้งรูปทรงที่เป็นอาหารนี่เป็นบล็อกของพิซซ่าครับขนมเค้ก
ป๊าแกะเลยสิ
เดี๋ยวค่อยแกะนะลูก อันนี้ก็จะเป็นบล็อกสำหรับเป็นตัวบ้านครับนี่ อันนี้มันเป็นอาคารแหละพวกแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวดังๆของแต่ละประเทศแต่ละ ทวีปอะครับ เอ๊ใช่ไหมล่ะ นี่เดี๋ยวเราลองเรียงไอ้นี่กันดีกว่าไหม อือนี่เจฟฟี่เททัชมาฮาลไม่ใช่ เขาเรียกอะไรนะเพื่อนๆใครรู้ช่วยตอบคอมเมนต์หน่อย ป๊าป๊านึกไม่ออกจริงนี่ ที่มันเป็นโดมแล้วก็มีเสาเยอะๆครับในหนังนี่จะมีฉากเกี่ยวกับสถานที่นี้เยอะมากเลย จำไม่ได้จริง
อันนี้ปู อันนี้ดาวอันนี้เครื่องบิน
ๆไหนอันไหนดาว หยิบโชว์เพื่อดูไหนดาวครับอันไหนดาว
อืม อืม
เออดาวแล้วไหนปู
อืม
นี่ปู
ลูก ลูกกำลังที่ ที่หนู ทำเอาไว้เอาใส่ปู
ใส่ปูใส่ปูแล้วลองวางดูสิ รูปปูไหม
ค่อยเอาออก
เอาเดี๋ยวค่อยออกไงงั้นใส่รูปอะไรรูปดาว ออกทีเดียวเลยเหรอ โอ้โหร้ายจริงๆ วางไหนวางไหนอ่ะงงงงงงไม่รู้จะวางไหนแล้วงงนี่วางเบียดกันเลย ค่อยใส่ค่อยใส่ ใส่อีกมาเดี๋ยวป้าช่วยใส่ เอ๊ะระวังตรงไหนเนี่ย มันทับบล็อกหมดแล้วนะ เลื่อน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 มานี่อันนี้เลื่อนมานี่ อันนี้เลื่อนมานี่ดูสิ ลองดึงทีละบล็อกสิ ยกยกขึ้นทีละบล็อกเลยครับ ยกขึ้นทีละบล็อกสิ
แต่เพิ่งเอานี้ใส่ไป
อันนี้ใส่อันนี้ใส่อันหนึ่ง อันนี้ นี่ อันนี้จะเป็น ลองดึงทีละบล็อกนี่มาพร้อมกันเลย พีระมิดพีระมิด นี่และอันนี้อันสุดท้ายไปปุ๊บ ดึง นี่ครับอันนี้ป้าจำได้ ในหนังเรื่องเอลิอ่าแกนดิเอเตอร์ ที่เป็นสู้กันในโรมเนี่ยครับนี่ เท่มากเลย เป็นไงครับเพื่อนๆเป็นไงเท่ไหม เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นก็ซื้อมาลองเล่นได้นะครับมีขายทั่วๆไปใน หน้าเว็บของเล่นเด็กต่างๆซึ่งดูแล้ว ป๊าป๊าคิดว่าเด็กๆน่าจะชอบกันแหละแล้วดีกว่าทรายด้วย อันนี้เรื่องความสกปรกก็น้อยถ้าทรายมันยังมีปนเปื้อนพวกดินพวก กิ่งไม้พวกอะไรอย่างเงี้ยครับ ฟรีชอบใหญ่เลย
ปูอยู่ไหน
ปูอยู่ไหนนี่ไงอยู่ใต้ฝา ครับเพื่อนๆท่านไหนชอบ ถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าและเจฟฟี่ทำคลิปวิดีโอสนุกๆต่อไปด้วยนะครับ
หากกดไลค์กดแชร์ก็กดติดตามช่องเจพีแฟมิลี่ช่องนั้นด้วยครับบ๊ายบาย
ถ้า บ๊ายบาย
เล่นต่อเถอะ
เล่นต่อเล่นต่อเจฟฟี่ชอบ
ไม่นอนด้วย
ฝากเพื่อนๆกดไลค์และกดติดตามช่อง Jeffy Family Channel ด้วยนะครับ